กล้าบักพริกเองค่ะ ได้เวลาเกิดแล้ว บักพริกกำลังเกิดดอก เดี๋ยวใส่กระถาง
Empty.
Where's spray polish?
It's in cupboard.
Under sink?
Yeah, under sink.
No, there isn't one. Let's see what brings it up first.
Maybe it's gone in.
Yeah.
Yeah, need to go shopping. ต้นแคค่ะ สะเดา สะเดาไทย แยกกระถางค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่อง Doodi In England ค่ะ มาเก็บบักถั่วไปกินกับตำแครอทแล้วก็ขนมจีนค่ะพี่น้อง บักถั่ว เป็นบักถั่วฝรั่งนะคะ ถั่วอิงแลนด์ค่ะ เนี่ยค่ะ มื้อนี้สิเป็นลมๆ กำลังหลายเลยบักถั่ว เด็ดไปกินกับอันตำแครอทใส่ผสมร่วมกัน แล้วก็เอาไปใส่กับอันอาหารอ้ายคำหลายนำตอนแลง มื้อนี้อากาศ เดี๋ยวฝน เดี๋ยวลม เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวแดด ลมขนาดเลยค่ะตอนเนี้ย พู้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง ลมลม ฟ้าวเด็ดซะก่อนมันสิแก่ เดี๋ยวมันสิแก่ซะก่อน หลายอยู่เดะล่ะ นึกว่าสิบ่หลาย น่ะ ลมขนาดเลยพี่น้อง เบิ่งหน่วยนี่ใหญ่ๆ พู้นน่ะ บักใหญ่เลย หลายอยู่นะ นึกว่าสิบ่หลาย เบิ่งพี่น้องคะ เบิ่ง งามบ่บักถั่วสดๆ <laughs> พี่น้อง พี่น้องคะ อย่างงามเลย สดๆเลย แต่ว่าลมขนาดค่ะมื้อนี้เบิ่ง อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นบักถั่วม่วงค่ะ อันนี้มันยังบ่เกิดดอก กำลังเกิดดอกเทิงยอดมันพู้นน่ะ ฝั่งนี้มันจะเป็นบักถั่วเขียว ทางนี้ถั่วเขียว ทางนี้บักถั่วม่วงค่ะ กำลังต้มเส้นขนมจีนไปแกล้มกับ แล้วก็อบท้องปลาแซลมอนค่ะพี่น้อง กรอบๆ ค่ะพี่น้อง แล้วแล้วตำแครอทค่ะมื้อนี้ เนี่ยค่ะ หน้าตา มากันเลยนะคะ เน้นๆเลย น้ำออกคำๆนิดนึงเพราะว่าใส่น้ำปูค่ะ เป็นจั่งใดคะ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง มานำกันนะคะ มื้อนี้เปลี่ยนมุม เปลี่ยนแบ็คกราวด์ค่ะ เพราะว่าข้างนอกมันลมค่ะโพด มาเลยค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ น้ำเยิ้มๆเลย ตำแครอท จัดการเลยพี่น้อง แกมด้วย ค่ะ ท้องปลาแซลมอนค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ พี่น้อง มาด้วยกันนะ เข้ากันอยู่ ต้มหอมแดง แซ่บค่ะ มีหลายอย่างนะคะ มีเคลผัก เคลค่ะ แล้วก็ผักสลัดค่ะ แรดิชค่ะ หัวแรดิชจากสวน แล้วก็บักถั่วเนี่ยค่ะ ไปเก็บมา ถั่วนะคะ ถั่วอิงแลนด์ แซ่บได้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ปลามันดีพี่น้อง ปลามันดี กินหัวแรดิชกับน้ำ เข้ากันอยู่ ชอบ กรอบค่ะ มันสดเนาะ เข้ากันกับตำแครอทค่ะ พี่น้องคะ อยากจะบอกว่ามันแซ่บสุดๆเลยตำแครอท มีประโยชน์พร้อม ใบได้นะคะ สุดๆเลย เน้นๆเลยค่ะนี่ น้ำหลายดี สุดยอด ตำพริกแห้งค่ะ สีก็เลยแบบ จัดจ้านเป็นตาแซ่บ <laughs> บวกกับ แครอท แซ่บค่ะ กินเคลนำนี่ประโยชน์นะคะผักเคล ต้าน มะเร็ง ผักสลัดกรอบ อากาศมื้อนี้ อยู่อังกฤษฝนตกค่ะ เดี๋ยวลมเดี๋ยวฝน แต่ว่าก็ ก่อนพาพี่น้อง กินตำแครอทนี่ก็ไปเข้าสวนเฮ็ดสวนมาบ้างแล้วค่ะ หัวแรกดิหัวใหญ่บ่พี่น้อง บักใหญ่เลย <laughs> กรอบ สนั่นหวั่นเมือง สุดยอด มันไหลค่ะ ไหลไหล แซ่บขนาดเลย มาค่ะน้ำกัน สีสันเป็นตาแซ่บบ่เนาะพี่น้อง พอไปวัดไปวาได้บ่ตำแครอทแทนบักหุ่งนะคะ มีประโยชน์ เข้ากันอยู่กับปลาแซลมอน ปลาแซลมอนทอดไร้น้ำมันในหม้อไร้น้ำมันค่ะ มากินส่วนตรงมันๆนี่ค่ะมันเข้ากัน ฟินสุดๆ มาค่ะพี่น้อง แซ่บ หอมแดง ซดน้ำ ต้องกินแบบห่อเบิ่งกัน แบบห่อเนี่ยค่ะ ว่าสิแซ่บบ่ แบบห่อนะคะห่อเมี่ยง แกมลงไป ใส่น้ำนำให้มันนัวๆบวกกับ เนี่ยค่ะ ปลาแซลมอนลงไปค่ะพี่น้อง แบบห่อค่ะ ลองเบิ่ง สุดยอด สุดยอดค่ะพี่น้อง แบบห่อ แซ่บค่ะแซ่บ มานำกันค่ะ เอาอีกจักคำก่อนสิ ลาพี่น้องไปก่อน เพราะว่า มันสิโดนเกินไปพี่น้อง มันสิยาวโพดคลิป ค่ะ จักคำก่อน แล้วค่อยลาพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ค่อยมาพ้อกันใหม่ ฝากขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมช่อง Doodi In England ด้วยนะคะ ที่รับชมมาจนถึง นาทีสุดท้าย แล้วก็จนถึงมื้อนี้ค่ะ ที่ตามกันมา เนี่ยค่ะ เป็นกำลังใจให้ ช่องน้อยๆช่องนี้นะคะพี่น้อง อยากจะบอกว่า เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม เนี่ยค่ะ แซ่บอีหลี เดี๋ยวขอตัวลาพี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง มื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ค่ะ ผักจากสวนค่ะ ทั้งหมดเลย เนี่ยแหละค่ะ ชีวิตอย่างพอเพียง ปลูกผักกินเองค่ะ อยู่อังกฤษค่ะ ก็คือฝากกันพี่น้องกดติดตามช่อง Doodi In England ด้วยนะคะ ถ้าหากมักคลิปนี้ก็ขอฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Doodi In England ด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามกันมา ขอบคุณค่ะ พ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปกินต่อ